สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของวันจันทร์นะครับที่สามเดือนเมษายนครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดระนองครับนี่ครับทุกคนอันนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับพี่ ตลาดเทศบาลเป็นตลาดเฉพาะตอนเย็นใช่ไหมครับ อ๋อโอเคทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนจะมารีวิวดูตลาดเทศบาลซึ่งเป็นตลาดตอนเย็นของจังหวัดระนองนะครับว่าตลาดที่นี่ครับมีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอะไรขายบ้างครับทุกคนก็เราไปดูด้วยกันเลยครับว่ามีอะไรที่แบบซื้ออ่ากลับไปกินที่ห้องบ้างครับทุกคนไปดูด้วยกันเลยครับ ก็ตลาดที่นี่อ่าจะเปิดเฉพาะช่วงเย็นนะครับก็เหมือนกับว่าตลาดแลงหรือว่าตลาดตอนเย็นๆทางภาคอีสานบ้านเราครับแต่ว่าผมว่าสินค้าหรือว่าอาหารต่างๆมันไม่น่าจะเหมือนที่ทางภาคกลางหรือภาคอีสานนะครับแต่ไปดูด้วยกันเลยครับนี่ครับ จังหวัดระนองเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับจังหวัดที่แบบว่าอยู่ ทาง ออกจากชุมพรมาประมาณเกือบๆสองชั่วโมงครับแล้วก็ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นจังหวัดพังงาแล้วก็ภูเก็ตครับนี่ครับ ไปดูด้วยกันทุกคนนี่ครับ ช่วงนี้ก็ ตลาดเป็นวันจันทร์นะครับก็ไม่ค่อยพลุกพล่านมาก อ๋อนี่ครับทุกคนข้าวโพดหวานฝักละสิบบาทครับทุกคนนี่ขนมโซนนี้เป็นขนมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจผมก็จะซื้อ ขนมถุงละสิบบาทครับทุกคนนี่ฮะ ก็จริงๆอ่ะผมเคยมาเที่ยวที่นี่ตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับแล้วก็หลังจากโควิดไปก็ไม่ได้มาเที่ยวที่นี่อีกเลยก็อันนี้เป็นครั้งแรกในรอบสามปีครับนี่ฮะ โอ้ปลาทุกคนนี่ปลาทะเล อันนี้ตัวอะไรครับคุณป้า ตัวเท่าไหร่ครับ ร้อยเดียวโอ้ทุกคนนี่ครับปลาตัวใหญ่มากเขาเรียกปลาอะไรครับ ปลาเสียด แกงส้มหมา โอ้นี่ครับทุกคน ตัวละร้อยเองนี่ครับทุกคน อ๋อฮะ เหลือแค่สองตัวนี่เหรอครับ ไม่แล้ววันหลังมีอีกไหมครับถ้าเกิดผมซื้อกลับบ้านอะไรเงี้ย อ๋อฮะ ปลาเสียดใช่ไหมครับเอาไว้พวกแกงส้มแกงส้ม อืม ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวละร้อยบาทนะสองตัวร้อยแปดสิบบาทคุณป้าลดให้เหลือเหลือสองตัวร้อยแปดสิบบาททุกคนนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาครับเดี๋ยวผมกลับมา คนผมมาที่นี่ตอนเอ่อตอนนี้อีกห้าทีก็จะก็จะทุ่มหนึ่งครับก็ตลาดจะปิดแล้วเหรอครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเริ่มเริ่มดูแล้วครับ อันนี้เป็นหอย ถุงละเท่าไหร่ครับนี่ครับผมอันนี้ครับ โอ้มีน้ำจิ้มให้ด้วยครับนี่ครับ มีปลาซาบะนอร์เวย์ โอเคตลาดใกล้ปิดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอันนี้คือ ข้าวต้ม ข้าวต้มไก่ทรงเครื่องครับนี่ครับทุกคน น้ำผลไม้ปั่นก็มีนะครับนี่ครับเป็นตลาดของจังหวัดระนองนะครับทุกคนนี่ครับ อุ้ยดีดี อันนี้อะไรครับนี่ฮะ
เห็ดแครงครับ
เห็ดอะไรนะ
แครง
เห็ดแครงนะครับเอาไว้ทำอะไรกินครับพี่ขอขอจับหน่อยนะครับ โอ้ยมันยังอ๋อนี่เห็ดสดเลยนะครับ
ไอ้ ผัดเผ็ดได้
ผัดเผ็ดเหรอครับ
ก็เอ่อแกงกะทิเลย
อ๋อเห็ด มันมันเกิดจากจากแถวไหนครับลุง่
เอ อเพาะนี่ครับเพาะ
อ๋อนี่พอไม่ได้เกิดตามธรรมชาติเหรอครับ
ธรรมชาติก็มีแต่ช่วงหน้าฝน
อ๋อตอนเป็นหน้าฝนมันเกิดกับต้นไม้อะไรครับ
อ่าส่วนมากจะเป็น มายาง มายางจะชอบงอก
ยางพาราใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่มายางเก่าๆอ่ะ
อ๋อเขาเรียก อ๋อเขาเรียกเห็ดแครง
อ่า
เอาเอาไว้เป็นเป็นแกงก็ได้ใช่ไหม
ครับแกงก็ได้ห่อปิ้งอะไรก็ได้
อ๋อมันมันมีกลิ่นหอมไหมครับ
แกง ลำ
อืมหอมหอมหอม
แกงกับปลาย่างใส่กุ้งหมูสับอะไรได้หมด
ไข่เจียวก็ได้ โอ้อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกที่นี่มีขายไหมพวกเป็นแกงเห็ดเนี่ยมีเขามีไหม
มันบางร้านที่เขาซื้อแกงอ่ะ
อ๋อฮะ
ครับ <laughs>
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับอันนี้เป็นกะปิใช่ไหมหรือว่าเคยเขาเรียกเคย
ได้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  เหมือนกันแหละเอาเดียวกันแหละ
อ๋อกะปิเคยอันเดียวกัน โอ้นี่กะปิแท้เลยครับทุกคนนี่ฮะ เห็นเนื้อกุ้งเลยใช่ครับนี่เห็นเนื้อนั่นเลย
นี่คนอีสานเรียกเห็ดตีนตุ๊กแก
ก็เลยนะครับ
คนอีสานเรียกเห็ดตีนตุ๊กแก
อ๋อเห็ดติดตุ๊กแก
เออคนอีสานเรียก
ใช่ใช่แต่ไม่เคยกินนะแต่ไม่เคยเห็นอันนี้มาเห็นครั้งแรกเลยครับนี่ฮะ
เออ
อืมเห็ดแครงครับเห็ดแครง
ธรรมชาติสีจะคล้ำมานิดหน่อย
ครับแต่กลิ่นหอมนะครับมีกลิ่นหอม
ครับ ให้มันอยู่บนตีนตุ๊กแก
ฮะ ของหวานครับทุกคนอ๋อโทษทีครับทุกคนผมมาช้าไปหน่อยนึงครับนี่ร้านนี้อร่อยครับเขาเคยใครทาน ขนมจีนน้ำยาปูปิดกี่โมงครับพี่ ปิดกี่โมงครับ สองทุ่มแล้วขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะครับ น้ำยาปู ชุดละสามสิบบาทเอง อ๋อหมดแล้วเหรอครับ โอ้ตายน้ำยาปูหมดแล้วครับทุกคนขายดีมาก เฮ้ยมันเขาจะปิดแล้ว
มาปิดตลาด
ปิดตลาด
อันนี้ปังอะเปล่า
ปังไว้เฮ้ย <laughs> อันนี้ส้มอะไรครับคุณป้า
โชกุนจ้าอร่อย
โชกุนโชกุนอันนี้มาจากไหนครับ
อ่า ชุมพรจ้ะ
อ๋อเป็นส้มโชกุนถ้าถ้าเป็นทางเหนือก็คือเป็นพวกส้มสายน้ำผึ้งป่ะครับอันเดียวกันป่ะ
ทางเหนือโชกุนก็มีแต่ลูกมันจะแดง
แล้วผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับผมว่าจะซื้อ
ได้ค่ะได้ ค่ะ
ขอดูว่ารสชาติมันอร่อยไหมอะไรเงี้ยอยากรู้ โลเท่าไหร่ครับ
โลแปดสิบบาทจ้ะ
อืม อืมอร่อยอ่ะ
อมเปรี้ยวอมหวาน
ที่ระนองไม่มีปลูกหรอครับโชกุน
ไม่มี
แล้วช่วงไหนที่เป็นพวกมังคุดพวกเงาะเยอะๆครับผม
หืม
ผมจำไม่ได้ประมาณพฤษภาใช่ไหมฮะ
ช่วงเดือนไหน พวกมังเงาะมังคุดอ่ะช่วงช่วงนี้ออกดอกอยู่พฤษภาได้ไหม ก็ประมาณนั้นแหละค่ะพฤษภา
อืม เอาให้โลหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เอาส้มโลหนึ่งครับทุกคนนี้ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับทางทางระนองเขาเรียกอะไร
ค่ะ เอ่อข้าวโพดอ่อนตีตีโพด
ตี้โพด
ค่ะ
ตี้เหรออ๋อนี่ครับเราเรียกอันนี้เขาเรียกตี้โพด ข้าวโพดอ่อนนี่ครับมีทั้งมีทั้งมีทั้งเปลือกนะครับ
ค่ะถ้าภาคใต้ก็ข้าวโพดอ่อน
อันนี้ตี้ข้าวโพดมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาทครับตี้อ่อน ตี้อ่อน เดี๋ยวซื้อ อ่าส้มโชกุนไปกินครับทุกคนว่าจะอร่อยหรือเปล่านี่ครับ
เขาเรียกว่า cashew nut ภาษาไทยเรียกว่า
กาหยู
ยายอยู่
อ๋ออันนี้เอาไว้โชว์หรือไว้กินครับคุณป้าเอาไว้ขายเหรอ
ข้าวจังหวัดละ จังหวัดระนอง
เอามาขายสิบ
อ๋อ
ลูกละกี่บาทครับ
บาท สิบบาทหมดนั่นแหละ
อันนั้นสิบบาทก็
นะครับ แล้วแล้วผมจะทานยังไงครับ
เอาไปทานไม่เป็น
เอาก็ล้างแล้วก็กินอันนี้ไม่ได้ก็ไปเข้าคั่ว
ละเชือดไอ้นี่ออกไอ้นี่ออกเอาเอาเม็ดนี้มันออกเลย
อืม
ออกแบบนี้
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็เชือดออกแล้วก็ล้างแล้วก็จิ้มเกลือ
ออกเปรี้ยวหวาน
ไอ้นี่เหรอเอานี่ไปจิ้มเกลือเหรอครับ
ก็ได้ จ้ายำก็ได้
เหรอ
ก็นี่ไงเม็ดนี้ก็ไปคั่วก็สามารถเอาไปกินได้ไงต้า
อ่านี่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 เอาเอาซื้อซื้อแบบนี้นะ
นั่นนั่น
เย
ใช่นี่อันเท่าไหร่
้
นี่
ครับอย่างนั้น
อันนี้สองร้อยห้าสิบอย่างดีเลย
two hundred fifty บาท
อืม
อืมสวยเนี่ยช่วยซื้อหน่อยจ้ะ
ปะแล้วนี่คืออะไรในนี้ครับในนี้
ไหนไหนอ่ะ
เนี่ยเป็นซอง
อันนี้ถั่วขายขายมี
เอาไว้กินกับหมี่
อ๋อกินกับมีอ๋อเป็น
รัชกาลที่
จ้า
เป็นพวกอ่า
ห้า
มีมีครกด้วยนี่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 
พริกเกลือ
เอาไหม
เอาอันนี้อันนี้ครับเอาไปอันหนึ่งจะไปกินกิน
ไม่ต้าก็ไปหมดเขาขายอะไรอย่างสมมติ
ไม่เป็นไร
เท่าไหร่นะฮะ
สิบบาท
สิบบาทเอง ก็ไปหมดเลยเนี่ยเหรียญมีเหรียญปะซื้อคุณป้า
ไม่ใช่อันละสิบ
ไม่ทั้งหมดอ่ะสิบบาท
ไม่หมดนั่นแหละ
เอาเหรอ
เออ
อันนี้เอาไหม
โอเคโอเคครับ อันนั้นไม่เอาคุณป้า
<laughs> ท่านละสิบบาท
ผมจะเอาอันนี้ไปทาน
มีเหรียญไหมยูฮะ
I have
เอาไปกินให้เป็นนะอย่าไปกลับน้ำเม็ดมานะ
นี่ก็ เม็ดนี้ไปปลูกได้ใช่ไหมเนาะป้าเดี๋ยวผมเออถ้ากินมันก็เอาเม็ดไปปลูกไปเพาะที่บ้าน
ได้ค่ะพอได้
กาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
นะ
ออกสำเนียงให้ฟังหน่อยครับกาอยู่ภาษา
ป่ายู่ป่ายู่
กายูกายู
ไก่ยู
ไม่ใช่กายูนะกายู
ป่ายู่มองเล็ดล้อมองเล็ดล้อ
<laughs> อะไรนะครับ
มองเล็ดล้อ
ม่วงเล็ดล้อ
มองเล็ดล้อเขาก็เลี้ย
ม่วงเล็ดล้อเลยกายู
ป่ายู่เขาก็เลี้ย
before after
อืมป่ายู่ป่ายู่
<laughs> กินได้หมดเลยเอานี่ไปด้วยเอาเนี่ยเอาไปเพาะเอาไปเพาะ
เอาเอาไปเลยเอาไปเลยขอบคุณค่ะ
กายูกายู
เจอร้านตรงนี้อ่าคุณป้าอันนี้คืออะไรครับนี่ครับ
นี่พริกพริก
อันนี้ไม่ไม่นี่กะปิ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเขาเรียกกุ้งเค็ม
กุ้งเค็มเหรอครับ
กุ้งเค็มเอาทำไข่เจียว
ฮะ
เอาไปทำไข่เจียว
เหรอ
ก็คือทำไข่เจียวแล้วก็ใส่ลงไปเงี้ยครับ
จ้าใส่แล้วก็คนคนแล้วก็ทอดมันไข่ไข่ทอดไข่เจียว
รสชาติจะเป็นยังไงครับรสชาติหวานหวานมันมันอร่อยครับ
ไม่เค็ม
อ๋อ
เป็นกุ้งทะเลกุ้งเล็กเหรอ
กุ้งทะเล
ก็เหมือนเคยตัวเคยใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าเรียกกุ้งเคยก็เรียกกุ้ง
แล้วขั้นตอนการทำอย่างนี้มันทำเหมือนเหมือนกะปิไหมครับ
กุ้งเคย
เหมือนกะปิป่ะครับ
ใส่เกลือเหมือนกันค่ะ
อ๋อใส่เกลือ
แต่นี่มันมีน้ำแต่กุ้งมันไม่มีน้ำ
อันนี้ต้อง ใช่ แต่อันนี้คือถ้าเกิดใช้กินได้หมดเราต้องใส่ตู้เย็นไว้ใช่ไหมครับมันจะได้ไม่เสียอ๋อโอเค อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับคุณป้านี่ครับ ถุงละยี่สิบบาทนี่ครับอ๋อ
สามครั้งยี่สิบบาท
เขาเรียกกุ้งเค็มเนี่ยเอาไว้สำหรับไข่เจียวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จ้ะไข่เจียวอย่างเดียว
แล้วทำน้ำพริกได้ไหมฮะ
ไม่ได้จ้ะ
อ๋อ
ไม่ได้
แล้วที่นี่มีมี มีมีขายไหมครับอ่าที่เป็นไข่เจียวใส่กุ้งเค็มอ่ะเขามีขายปะ มีไหมที่เราจะซื้อไปกินอะไรเงี้ยครับ
อ๋อให้เขาทำไม่ได้นะในร้านตรงนั้นน่ะมี
เอาเหรอ อ๋อเดี๋ยวจะลองให้ดูครับจะลองดู
ไข่เจียว
แล้วครับ
เดี๋ยวป้าไปแน่ให้เอาไว้ตรงนั้นนะเขาทำอยู่เขาทำผัดผัดอยู่
แล้วเดี๋ยวผมเดินถ่ายคลิปรีวิวก่อนเดี๋ยวผมกลับมา
ตรงนี้ค่ะนั่นน่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
จ้ะ
ครับ โอ้ทุกคนเพิ่งบางอย่างก็เพิ่งจะเคยเห็นครับกุ้งเค็มนี่ทุกคนผมมาช้าเกินไปตรงนี้ปิดแล้วครับนี่ครับแต่ผมจะถ่ายให้ดูเฉพาะไอ้ที่น่าสนใจนะครับว่ามีอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อ่าเคยเห็นครับทุกคน นี่อุ้ยแกงเผ็ด เนื้อหมูป่าแช่แข็ง
มีหมูป่ามีไก่บ้านจ้ะ
อ๋อครับหมูป่า อันนี้ไก่บ้าน
หมดแล้วเหลือแค่นั้นนะ
อืม หมูปลาทู
ปลาทูนึ่ง
อันนี้ปลาทูนึ่งไม่ใช่ปลาทูแม่กลองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
คือที่นี่แต่ว่ายายนึ่งเองค่ะ
นึ่งอ๋อนึ่งเองเหรอครับ
นึ่งเองค่ะปลาปลาอวนลอยเป็นปลาอวนลอยนะลูกเนื้อไม่แข็งนะ
อ๋อ มันคล้ายๆกับพวกปลาทูแถวแม่กลองไหมครับไม่คนละอย่างกัน
รสรสชาติเดียวกันค่ะอร่อยค่ะแต่ว่า
รสชาติเดียวกัน คือไม่เค็มมาก
ว้าวปลา
ไม่
เป็นเป็น
ทู
เค็มค่ะ ไม่เค็มมาก
น้ำลายหก
อ๋อหกสิบบาทอันนี้อ่าคุณพี่เขานึ่งเองนะ
นึ่งเองค่ะ นี่เป็นปลา
กายูกายู
เป็นปลาอวนลอยค่ะ มันเป็นปลาอวนลอย
อ๋อ
มันจะเนื้อไม่แข็งไม่กระด้าง
อวนลอยคืออะไรครับอวนลอย
ไอปลาอวนลอยที่ปลามันจะเนื้อนุ่มกว่าอวนลากอวนดำปลาอวนดำอวนลากมันจะมันจะเนื้อแข็งถ้านึ่ง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือครับ
อ๋อ
แล้ว อันนี้ปลาอวนลอยมันจะเนื้อนิ่ม
อ๋อฮะฮะนี่ครับ
ก็อร่อยอร่อยอร่อย
มีแบบทอดแล้วไหมครับสำเร็จรูปอะไรเงี้ย
ทอดหมดแล้วค่ะลูก
อันนี้คือยังไม่ได้ทอดยังไม่ได้คั่ว
โอ้เสียดาย นี่ครับเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดระนอง
อันนี้คั่วเลี้ยงลูกกินได้หมดเลย
อ๋อคั่วแล้ว
อ๋อกินได้หมดเลย
คั่วเรียบร้อยแล้วลูกกินได้หมด
แต่อันนี้ไม่ไม่กระเทาะเปลือก
ค่ะอันนี้แบบคั่วอันนี้แบบคั่วเกลือค่ะค่ะใช่
ไอ้นี่มาจากจังหวัดระนองเลยครับ
อันนี้เม็ดนำเข้า มันเม็ดเม็ดจากต่างประเทศแต่ว่าบ้านเราบ้านเราคั่วเอง
อ๋อแล้วถุงนี้เท่าไหร่ครับแพ็คนี้ครับ
ประเทศไหนครับ
อันนี้ร้อยเดียวนะร้อยห้าสิบลูก
อ๋อร้อยร้อยห้าสิบบาท
ประเทศอะไรครับป้า
ร้อยห้าสิบ
ประเทศอะไรครับ
เปน่าจะเป็นพวกแถวมาเลเซีย
มาเลย
อ๋อแล้วข้าวเกรียบนี่จากบ้านเราป่ะครับที่นี่ป่ะครับ
ใช่เอามาคนเมื่อเรามาคั่วเองไงคะ
ไม่ข้าวเกรียบเนี่ยครับข้าวเกรียบกุ้ง
อ๋อเขาเก็บมาจากหาดใหญ่
อ๋อหาดใหญ่
อร่อยนะคะ อร่อยเดี๋ยวยายให้ชิม
เอออย่าง เหรอ
นี่นี่ยายซื้อยายพอมาถึงยายก็กินก่อนเลย
เออเหมือนมันนั่น
<laughs> เพิ่งมาส่งเขาเพิ่งมาส่งอาชิมไหมลูก
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบนี่ทำจากอะไรครับข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบกุ้งมันกุ้งแท้ไงลูก มันจะไม่ผสมแป้งเหมือนที่เรากินทั่วไป
อืม อืม
รสชาติดีค่ะ ถุงละสี่สิบบาท
อร่อยอร่อย
เพิ่งมาเขาเพิ่งมาส่งป้าสิบถุงก็จะหมดแล้ว
อืมเอาถุงหนึ่งครับ นี่ครับ น่ากิน อันนี้คือไม่ปอก
มาจากไหนกันนะลูก
อันนี้คือคั่วแต่ไม่ปอกเปลือกใช่ไหมครับ
คั่ว ใช่ไม่ปอกเปลือกจะปอกง่ายลูกกินง่าย
แต่แต่ว่าก็ทานได้เลยนี่ใส่เกลือแล้วใส่อะไรบ้างครับใส่เกลือ
ใส่เกลือลูกคั่วเกลือนิดหน่อย
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
ประมาณครึ่งกิโลได้ป่ะครับ
สามขีดลูก
สามขีดอุ้ยถือว่าถูกนะครับทุกคนอันนี้คือร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยถึงสองขีด
ซื้อเยอะก็สามารถลดได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเอาเป็นสิบลดได้ค่ะ
เสื้อเป็นสิบลดได้
<laughs> ถ้าเป็นสิบลดได้ถุงละห้าบาท
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมอยู่อีกหลายวันอยู่ครับเพิ่งมากันเดี๋ยววันหลังมาซื้อวันนี้มารีวิวก่อน
กรุงเทพเหรอคะ
ใช่ครับไปมาเที่ยวเกาะ จะไปเที่ยวเกาะพม่าพวกนี้ครับ
อ๋อไปพม่า
ครับใช่ใช่ ตรงนี้คือเป็นอาหารนะครับเป็นอาหารเป็นกับข้าวนะครับทุกคนอ่าให้ดูกับครับเออ อันนี้เขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยสายบัวป่ะอะไรครับขิง อันนี้คืออะไรครับ เนี่ยอันนี้คืออะไรพี่ ฮะ หน่อผุด คล้ายๆกับข่าใช่ไหมครับพี่กินหน่ออ๋อก็จิ้มกับน้ำพริกหน่อผุดอ๋อทุกคนนี่ครับนี่ฮะ ตอนแรกก็นึกว่าสายบัวครับไม่ใช่อ๋อนี่ครับเป็น เครื่องเคียงนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับแล้วก็มีขนุนต้ม นี่ฮะ อันนี้ไข่ปลาอะไรครับพี่นี่ครับ
เกลือครับ
ไข่เป็นปลาอะไรครับ
ปลาจวด
ปลาจวดอ๋อคั่วเกลืออุ้ยทุกคนนี้ครับเห็นไหมอาหารทะเลคั่วเกลือ ถุงเท่าไหร่ครับคุณลุง
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบบาทครับโอ้
น้องยี่สิบจ้ะ
ไข่ปลาทุกคนนี้ครับ ถ้าใครอยากกินอาหารทะเลที่นี่นะครับแนะนำเลย สดๆ สี่สิบบาทต่อถุงครับทุกคนนี่ครับ อันนี้ปลาอะไรครับนี่ครับ
อันนี้ปลาเจียม
ปลาเจียม
อ่าอันนี้ปลาสามแก้วปลาดัก
ปลาดักปลาสามแก้วก็เป็นปลาทะเลใช่ไหมครับ
ทะเลเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อคล้ายๆปลาดุกใช่ไหมครับคล้ายๆปลาดุก นี่ครับทุกคนอาหารทะเลปลาทะเล ไข่ปลาอันนี้คือไปคลุกข้าวกินได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้น่ากินน่ากิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลองชิมดูดีกว่าอันนี้ซื้อไปเยอะละขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับ นี่คืออะไรครับพี่นี่ครับ
ขี้
ขี้มอด ขนมขี้มอด อะไร ทำมาจากอะไรครับพี่
มันมีข้าวโพดเอ้ยข้าว มะพร้าวข้าวคั่ว
เหมือนถั่วตัดคล้ายๆถั่วตัด
ข้าว ข้าวคั่วแล้วก็มีมะพร้าวน้ำตาลอะไรพวกนี้ค่ะพี่
ขนมขี้มอดเอาไปลองชิมดีกว่าอย่าลืม
อร่อยนะ
มีมีผสมของน้ำตาล
น้ำตาล
ข้าว
แล้วก็มะพร้าวค่ะสามอย่าง
ข้าวอะไรครับข้าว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 
ข้าวกล้องเหรอ
ไม่ใช่
สวยนะคะแล้วก็ป่นแล้วก็มันมัน
ตำตำอ๋อ ขายไงครับนี่ครับ
ห่อละสิบบาท
หัวละ
ten บาท
ขี้มอดเอาให้สองอันครับขี้ขี้มอดขนมขี้มอด
What you buy there?
อ่าข้าวเกรียบกุ้ง
พวกแบบ ท้องผูก
อันนี้คืออะไรครับพี่เป็นพะแนงเหรอครับ
ปลาทอด
อ๋อขอขอขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว
เอาไหมพี่เอาไหม สามสิบบาท
อุ้ยอิ่มแล้วครับนี่ขนมเทียบแล้วอันนี้คือเป็นแกง
หน่อเลี้ยงค่ะ
หน่อเหลียงอ๋อนี่ครับหมูหน่อเหลียงทุกคนนี่ครับหมูน่ากินมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอุดหนุนครับนี่คือครับ ไปนะครับขอถ่ายรูปวิดีโอ อู้อันนี้คือยำแมงดาทะเลใช่ไหมครับ ชุดละร้อยแปดสิบบาททุกคนมีเครื่องยำให้ด้วย อ๋ออันนี้คือเป็นตัวแถมแถมตัวด้วยใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือไม่มีเครื่องยำใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่พร้อมเลยจ้ะ
อ๋อเรา อ๋อเราสามารถเลือกให้ได้ อันนั้นร้อยแปดสิบบาทอันนี้คือโอ้ทุกคนให้ดูแมงดาทะเลนี่ครับอันนี้คือเป็นเป็นเป็นทั้งตัวเลยครับทั้งกระดองอันนี้สองร้อยแปดสิบบาทแต่ถ้าเกิด
นี่แมงดาจานนะ
เป็นกล่องอันนี้ก็คือร้อยแปดสิบบาทมีเครื่องยำให้ด้วยครับนี่ครับเป็นพวกอ่ามะม่วงครับแล้วก็เป็นพวกหัวหอมนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ โอ้เดี๋ยวต้องจัดละสักวันนึงครับเดี๋ยวมาอีกนี่
เส้นนะ
แมงดาทะเล
ทะเลใช่ไหม
มันจะมีกลิ่นไหมเนี่ย อ๋อมันจะมีกลิ่นหอมๆเหมือนกันทุกคนนี่ครับกลิ่นแมงดาทะเล โอ้โหถ้าใครอยากอาหารอีสานก็มีนะครับนี่ครับซุปหน่อไม้ <laughs> ลาบไก่อันนี้ลาบไก่ใช่ไหม
ลาบลาบหมูค่ะลาบหมูกับลาบ
อ๋อลาบหมู
หมูกับ
อันนี้เป็นอ่าหอยดองใช่ไหมครับ
ค่ะ
หอยดองโอ้ทุกคนนี่ครับ
นั่นลาบปลาหมึก
มีซุปหน่อไม้ซุปมะเขือด้วยครับทุกคนนี่ครับ
ห้าสิบ
โอเคทุกคนตลาดอ่าเทศบาลนะครับตลาดสดเทศบาลตรงนี้ก็ไม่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 กว้างมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อ่า เป็นช่วงวันธรรมดาตลาดก็อาจจะไม่เยอะนะครับโซนที่ผมมาโซนแรกตรงนี้ก็เป็นพวกขายของอาหารกินของสดนะครับทุกคนแล้วก็ตรงโซนตรงนี้ก็จะเป็นพวกขายเสื้อผ้านี่ครับใช่ไหมครับก็จะมีล็อกข้างในด้วยครับทุกคนแล้วก็ทุกคนผมจะบอกว่าตลาดที่นี่นะครับแม่ค้าทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็นิสัยดีมากทุกคนนี่ครับยิ้มแย้มมากเลย ก็อุ้ยทุก โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตรงศาลหลักเมืองของตัวจังหวัดระนองนะครับทุกคนก็มาไหว้พระขอพรนะครับขอให้ท่านนะครับดูแลปกปักรักษาแล้วก็ให้ความโชคดีสวัสดีแก่ ผู้มาเยือนอย่างพวกเราครับทุกคนนี่ครับตรงนี้คือศาลหลักเมืองของจังหวัดระนองครับนี่ครับก็ผมก็ไหว้พระทำบุญแล้วนะครับแล้วครับนี่ครับ จุดธูปจุดเทียนถวายบูชาดอกไม้แล้วก็ ทองคำเปลวครับทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับคือตั้งใจจะมาเที่ยวชมพามารีวิวตลาดสดเทศบาลของ ตัวจังหวัดครับก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนก็คงได้รับประโยชน์ได้รับ ความรู้ความบันเทิงเพลิดเพลินนะครับบางอย่างนะครับถ้าเกิดเราไม่ออกมาเห็นเราก็ไม่รู้ว่าเออแถวนี้เขากินกันอย่างนี้แบบนี้ทุกคนนี่ครับแต่ละภาคแต่ละจังหวัดก็มีลักษณะการใช้ชีวิตหรือว่าการ ดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับคนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือไม่ก็ภาคใต้นี่ครับทุกคนก็ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมนะครับที่จังหวัดระนองครับที่นี่เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองเล็กๆครับ พื้นที่ส่วนมากก็เป็นพื้นที่สีเขียวครับอากาศบริสุทธิ์ครับทุกคนไม่มีคำว่าฝุ่นหรือว่ามลพิษของ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับแล้วก็ผู้คนที่นี่ ค่อนข้างจะยิ้มแย้มน่าน่ารักเป็นกันเองมากครับทุกคนนี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคืนนี้ก็ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ